สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับมี rt140 นะครับเขาบอกว่าหมุนไม่ติดนะครับ คราวนี้ก็
ไม่รอแล้ว
เช็คหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดไปแล้ว ติดแป๊บเดียว ดังปักอยู่เลยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูข้างในนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไงพี่ ถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาจริงเอาไงอะ ลูกร้อยอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวจัดลูกร้อยเลย NLR นะครับนี่
บล็อกมา บล็อกขัน
เดี๋ยวรอดูนะครับ แหมถ่ายตอนอัดปักไปเมื่อกี้ถ้าก็ดีแล้ว <laughs> คิดตอนแรกคิดไปว่ามันจะไม่เยอะนะครับ ก็คิดว่าจะเปลี่ยนแต่หัวฉีดก็คงจะใช้ได้นะครับ พอมันติดปุ๊บนะครับแล้วมันอัดอยู่เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า
เอาถ่ายหน้าก่อนนะ
ลูกสูบมันแตกหรือเปล่า
ถ่ายหน้าก่อน
ต่อนะ ก็ลองรื้อดูนะรู้ถ้าลูกสูบอะ มาเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ว่าเป็นที่อะไรกันแน่ เอาทางฟุกดึงมา เดี๋ยวนี่
มากันลง
เราลมไม่ติดรู้เนี่ยติดป่ะ
ตัวล็อกเนี่ยจูบอยู่อ่ะ
แหมน้ำมันยังไม่มีย้อนเลย
มันจะไปออกไม่ได้
แต่วินพี่มันก็บางอยู่นะเมื่อกี้ นึกว่าธนทรัพย์ บางเก็บเลยอะ
อ่ะจับท่อ
ตัวนี้ไม่เป็น ตัวนี้เป็น ตัวที่ทนายชัย
ดึงเลยพวกดึงเลยดึงเลย
โดนเลย
อะไรวะ
เป็นอะไรแน่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ติดเลยวะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้อ๋อลบวาล์วแล้วด้วย ร้อยลูกชน <laughs> เราหมุนให้มันหมุนได้ไหม มันก็ไม่มีอะไร
เบอร์อะไรที่
ไม่มี ปกติ อะไรล็อกไปแล้ววะ
ก็นึกว่ามันดังปักอยู่เลยอะ งั้นถอดวินออกก่อนว่าเดี๋ยวเอาไอโก้ลองขันนี่มันให้มันหมุนได้
ของที่น็อตไปเดิน
ไม่อยากเดินนะเกี่ยวขาดออก ไปขันตัวใหญ่ดีกว่า
เปิดมาหมด เขาเหวี่ยงไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูมันจะติดอะไรอ่ะ
ไอโก้
เดี๋ยวใช้ไอ้ปะโก้ขันช่วยให้มันเดินหน่อยนะครับ <laughs> อัดจะเต็มที่อยู่เลย
เครื่องติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ติดเลยมันติดตับมันติดหนักๆไงมันก็กกอยู่เลย แปลก เดี๋ยวให้จังฟุกลองหมุนย้อนดิเอาหมุนเลยกระแทกไป
หมุนไปเลย ไปไหนก็ไปเลย
ติดเลยวะ เออไปแล้ว
ไม่ได้ติดขังนี้นะ
ติดเลยวะ
ไม่ได้ติดเครื่องขังนู่น
ดีกันนะ
ปืดไหม
พยายามมาไม้ได้
เปิดพอก่อน
อ้าวน็อตหลุดแล้ว
ฟุกคิดว่าหน้าเฟืองน่าจะมีปัญหาว่าฝั่งเนี้ยเดี๋ยวแกะฝั่งนี้ออกก่อน
เฟืองหัวเฟือง
ไหน
นี่เฟืองฝาข้างเลยเปิดน้ำมันเครื่องออกเลยปะ
อะไรหรือเปล่าวะ
ไม่น่าแล้วตุ่มขาด ตุ่มขาดมันจะไม่ได้อืดอย่างนี้หรอก
มาอัดมันเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวเปิดดูเลยดีกว่านะครับเพื่อความแน่นอนนะครับ หรือไปลือมา
19มาขัน
หรือทั้งเครื่องเลยอัพไปเลยพี่ <laughs> หมดเรื่อง
19มาขันน้ำมันเครื่องก่อน19มาขันน้ำมันเครื่องก่อน
โอ้ นะครับเดี๋ยวขอเวลาถอดฝาข้างแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับ นะครับตอนนี้ก็เลื่อออกมาแล้วนะครับ ภายในไม่เป็นไรนะครับตรงนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ตอกลูกสูบออกมานะครับ ดูที่โอ้โห ชาบละลาย โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ แสดงว่าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น นี่นะครับรอยนะครับ มาถอดข้อเหวี่ยงออกมาเลยพวกเละแล้วมั้งนะคอ
ไม่น่าเป็นอะไรมาก
มีเศษเหรอดู
ไหนดิ เศษชาบอะไรมีเศษอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ครับ
คอที่ลายไหม
ข้อมันลายอย่างเดียวเท่านั้นตัวข้อมันลาย
หนาขนาดนี้นี่ไหนครับอ่ะ
เราต้องไปเช็คข้อด้วย
ไม่หนาขนาดนี้มั้ง
มันเป็นปีกลูกสูบอ่ะ หรือขอบบอก
ไม่รู้
มีเนียมเนี่ย
บอกว่า มันถึงอัดเถอะ
นี่
มันเป็นเศษปอกเก่า
บ่า
ใช่ใช่เสร็จว่าจะเสร็จออกเขา
มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย
มันก็ดูเป็นยังไง ลูกสูบก็ไม่แตกอะไร ลาย
รู้ไอ้ปอกไปแล้วป่ะฟุกแกต้องถอดต้องข้อไปแล้วป่ะ ให้ผมดูข้อก่อน ไม่น่าจะเหลือนะ โอ้โหเจียอย่างเดียวเลยโว้ย เจียใหม่ ชาร์ปเบอร์อะไรวะเนี่ย
ดูที่นี้มาอันนี้นะเที่ยเนี่ยออกไปยังอ่ะ ดูซ้ายอยู่ไม่เห็น ไม่เห็นที่วะ
อยู่หน้าอ่างมัน
โอ้ดูนี่วัดทับมันอยู่สองชั้นนี่ ถึงว่านี่
ซับของชั้นเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เบอร์อะไรนี่ โอ้โห
ยันไม่ดี
มันกินจนแบบมันมาเทิร์นกันอยู่เนี่ยชาร์ปเนี่ย โคการมันใช้ได้เนี่ย
ยกเอาตัวนี้ออก
เดี๋ยว ลองไปดูเถอะ
ออกข้อ
โอ้โห นี่นะ หลังหมดเลย
มันมาแทงกันเลยอ่ะ
หรือว่ามันไปไหนตัววะ ลูกสูบก็ยังดีอยู่นะครับ สรุปแล้วต้องเจียข้อนะครับ ข้อใหม่ เดี๋ยวยังไม่รู้เป็นเบอร์อะไรแน่นะครับแต่ของเดิมน่าจะ standard นะดูแล้ว standard เนาะ อ๋อที่มันอืดไม่มีแรงคือชาร์ปมันละลายนี่เอง นั่นแหละ
พอ
หนุนไว้ก่อนเยอะเยอะ เดี๋ยวให้พ่อดูดอกก่อนเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน
เย็นจะมาท่อยัง
อุ้ย
เอาแบบ
ฮะ
เย็นจะไปท่อไง
ไปดิ เอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เอา
นะ
หมดอีก หมดอีกแล้วนะ
เอามาลงอ่าง
ก็ท่อที่เราต้องการมันไม่มี มีแต่ <laughs> ที่เขาไม่เอาเยอะ ไปตอนแรกพี่ก็ไม่ได้สังเกตเกเรงรันนี่ใช่ไหมว่ามันขึ้นเปล่า
ทีแรกมันขึ้นนะพี่ สังเกต ผมทีแรกอันเก่ามันแตก
อ๋อ
ผมซื้อมาเปลี่ยน
ก็ขึ้นปกติ
ขึ้นปกติ
ก็แสดงว่ามันละลายเอง เคยเจอเหมือนกันนะ บางคนก็บอกว่าบางทีมันก็เป็นอยู่ดีมันก็ชาร์ปละลายเอง แต่พอเจียข้อใหม่แล้วใหม่หาย แปลก รุ่นนี้
อันเก่าผมมันแตกไอเนี่ยไอ้เกมแตกผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยน
ครับ เอาฟุกหรือออกเลย
เอาเฟืองออกตัว
บิ๊กจะกินข้าวก่อน
แล้วแต่
แล้วแต่มึงเลยเอาไง
ลื้อออกมาเนี่ย
เอา
เอาอะไรออกมาเนี่ย
เฟืองออกมาตัวที่
เราก็ต้องเข้าเหวี่ยงไปเจีย
เราข้อเหวี่ยงออกมันจะรู้แชมป์มันนะ
ก็ถอดเข้าเองเดียว
เอาเข้าเหวี่ยงอย่างเดียว
ใส่น้ำมาผิด
สรุปแล้ว คือเราเข้าไปเจียนะครับ ประมาณนี้
ใส่น้ำมาผิดเลยน้ำไม่เหมือนกันเลย
วิธีการดูดนะครับ <laughs> ก็ใช้อยู่ดีก็เป็นเนี่ย
ครับ
รถเป็นตอนเราเร่งรอบสูงหรือว่ารอบต่ำธรรมดาเราเนี่ย
รอบต่ำนะครับ
อ๋อ
ก็อยู่ดีๆก็ดับไปเลย
ดีก็อืดเหมือนไม่มีกำลังไว้เฉยแต่อ๋อ ได้
แล้วก็พยายามหมุนให้มันติดมันก็มันติด
มันนอกมันยังอ่ะ
ติดแล้วไม่มีแรง
ติดเหมือนกันแต่ก็ไม่มีกำลังแล้ว
ไม่มีแรง
ก็ต้องไล่ไอ้หลอดน้ำมันให้ใหม่หมดเลยเนี่ยดูที่ว่ามันมีตันอะไรตรงไหนหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาข้อไปเจียนะครับ ก็เดี๋ยวลูกที่ใช้ลูกเดิมใช่ไหมพี่
ใช่
โอเค
ต้องเป็น
ยังใช้ลูกเดิมอยู่ได้ ฟุกถอด โอเคนะครับ ครับตอนนี้ก็เจียข้อมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวดูที่ไซส์เท่าไหร่แล้ว กี่บาทนะพี่
650
อ๋อ ที่แพงนี่เจียนี่ด้วย
ใช่
ก็จะเลยเจียได้เนี่ย
ไม่รู้เขา
เนียนไหม
เนียนเนียน
โอเคครับเดี๋ยวขอแกะดูตรงนี้หน่อยนะครับ นะครับ ก็สรุปแล้วที่แกะดูเมื่อกี้นะครับนี่นะครับเป็นรอยบอสเจียนะครับใช้หินบอสที่เราแยงพอร์ตรถกันเนี่ยนะครับ ใช้หินบอสเจีย เก็บให้มันเรียบนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นไซส์ 1.25 นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่นะครับ 1.25 โอเคเดี๋ยวจะล้างใส่เลยนะครับ นะครับ ก็เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกร้อยไปเลยเนาะ <laughs> แต่ก็ลือแล้วเอาสักทีเดียวเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูของนะครับ ก็จะเป็น NLR นะครับลูกร้อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นลูกสูบนะครับนี่ NLR นะครับแล้วก็มีปะเก็นวัสสูบแถมให้นะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ปลอก ลูกร้อยนะครับจะใหญ่กว่า104ประมาณ3มิลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้จักฟุกประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ ปลอกแล้วนะครับ เช็ดยังเนี่ย ไปเอาเช็ดก่อน มันจะสักนะมะ เอาผ้ามาเช็ดก่อน หมุนลื่นดีไหม
นี่ใส่ลูกใหญ่ป่ะ
ลูกลอยอ่ะ
หมุนไม่ไหวอยู่เนี่ย
ไม่หนักแล้ว
ยิ่งใหญ่ยิ่งแรงนะพี่
ใช่กำลังยิ่งดี เอาตัวนี้ออกก่อนนี้ นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตใส่แหวนแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ตัวค้ำ ใส่ไปตัวเดียวเป็นไรป่ะจ๊ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ฮะ
ผมไม่
ตัวตัดปืน
กล้าถอดขนาดนั้น
ออก
กลัวถอดแล้ว
รับไปตัวเดียว
ไม่ได้
โอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่ลูกสูบไปแล้วนะครับ ลูกร้อยนะครับ
เนี่ย
อะไร
จับฝั่งนี้ให้หน่อย
มา
หมุนมาฝั่งนี้ ถอย
เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามันจะกำลังประมาณไหนนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของลองเอาไปทดสอบดูนะครับ ว่าแตกต่างจากเดิมเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังใส่ชาร์ปนะครับ นะครับก็เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มไปด้วยนะครับ เอาเป็น 7.8 นะครับปั๊มแต่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ จะได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวผมแบบมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวก็นี่จะเป็นฝาปิดนะครับผมจะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับเวลาเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับฝาปิดนะครับ เพราะว่าฝาเดิมมันต้องลายนะครับแล้วก็ ลูกปั๊มเขาเรียกเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปดาวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นของแท้นะครับ ของ RT กับ ET มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าแกนมันยาวไม่เท่ากันนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับแกนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับแกนนะครับแกนตัวนี้ นี่นะครับเนี่ยช่วงนี้มันจะยาวไม่เท่ากันกับ ET นะครับ RT มันจะสั้นกว่านะครับ วิธีสังเกตง่ายๆแต่ว่าขนาดพวกนี้เท่ากันหมดนะครับเนี่ยพวกรูปดาวนะครับพวกไอ้ตัวเนี้ยเท่ากันนะครับ แต่แตกต่างกันแค่แกนสั้นแกนยาวแค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสรุปแล้วต้องเสียก้านสูบอีกตัวหนึ่งนะครับ คืออาการที่ว่าต้องเปลี่ยนนะครับ มันอย่างนี้เวลาหมุนนะครับเนี่ยเวลาหมุนปกติก้านทั่วไปเรามันจะต้องหมุนลื่นเสมอกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเวลาจะขึ้นสูบปุ๊บมันฝืดนะครับพอฝืดปุ๊บแล้วก็หย่อน ฝืดแล้วก็หย่อนนะครับ ก็สาเหตุนะครับที่ว่ามันเป็นแบบนี้ อย่างต้นคลิปนะครับอย่างที่บอกว่าหลังก้านเนี่ยมันลายนะครับอีกคราวนี้เขาก็ไป ร้านเขาก็เจียให้นะครับเจียให้เรียบ
เดี๋ยวจู่ฟ้าหน่อยกอไปเลย
พอเจียปุ๊บมันเอียงนะครับ
ใบขาวๆอ่ะ
พอมันเอียงปุ๊บนะครับเวลาเราล็อกชาร์ปแน่นปุ๊บมันก็จะเบนไปข้างนึงแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ
มันไม่ได้เป็นหมดนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยจะแล้ว
คราวนี้มันก็จะฝืดตึงฝืดตึงตลอดนะครับก็เลยเปลี่ยนข้อใหม่ก้านใหม่เข้าไป หายนะครับไม่มีปัญหา หมุนลื่นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ให้ยังฟุกปิดฝาสูบนะครับเดี๋ยวก็จะปิดฝาข้างนะครับเดี๋ยวก็จะลองติดฟังเสียงดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ๋อ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ช่างฟุกตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับ
ตามที่พูดมา
ปากข้าง
มาป่า
เปิดแล้วให้ที่นายโทรไปแต่เขา
เข้าป่าอ๋อ
อ๋อได้
ไม่ได้รับ บอกนายผมกลางคืนเนี่ยตอนนั้นเขายุ่งอยู่
ถ้ามันมีสักสอง
ก็ประมาณนี้อ่ะโอเคแต่ฟุกย้ำน็อตหมดยัง
อยู่ลึกเนาะ
แม่นเลย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจะปิดฝาวาล์วเลยนะครับ
เสื้อข้างบ้านอ่ะ
เขามีป่ะ มันมีป่ะ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มใส่ปั๊มแล้วนะครับ
ขอเขย่าอ่ะ
ปั๊มก็เปลี่ยนไปแล้วเป็น 7.8 มิลนะครับ
ออกหน้าออก
ผมจะไปลองอะไรพี่
ลองคืนนี้ได้เปล่า <laughs> วันนี้มีงานเนี่ย
นาตัวเองเลย
หนึ่งแล้วหน่อยนะพี่อย่าเพิ่งไปอัดมากเด้อเพราะลูกมันยังมันยังใหม่อยู่
ได้
ไปเรื่อยๆก่อน
ออกกล้องหน่อยดิ โอ้หน่อยที่แม่
<laughs> ทำไมเดี๋ยวคนแถวบ้านรู้ไหม
เดี๋ยวคนในบ้านรู้อีก
เดี๋ยวไปข่มคนแถวบ้านหน่อย
เดี๋ยวให้จะฟุกใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่ำนะครับ จะฟุกร้องเนี่ย ลืมขับพัดลม
ที่หน้าไปไหน
ท่อมันดังนึงไม่ได้เนี่ย
เครื่องผมเอง
ของดังติดพอได้ประมาณ
เราติดพอฟังรู้เรื่องพอครับ
พวกเขาลงแล้วยันนะมึงบิดไปนะ
พอรถไม่ได้เป็นไรแล้ว น้ำมันเครื่องเติมยังพอ
หมด ตอนไหนหน้าเข้า
อ๋อเดี๋ยวอีตัวนี้
หน้าจะไม่เข้าลงแล้วหนู จะถามอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวบอกอมไปนั่นน่ะ
เอาบนออกไป
โอเค
มันเครื่องน้ำเติมหมด
เข้ายัง
ไหวไหม
ลองดิทางพวก ไม่ได้ขันเหรอ
ดูไม่ใช่
ถูกปั๊มใหม่ไว้ฉีดใหม่ด้วยนะครับ
เครื่องผมเองเลย พี่ลงไปแล้ว
นี่นะครับใครก็เห็นเจ้าของเครื่องหวังหรือเปล่า <laughs> อยู่แถวเนี่ยวิจิตรเนาะอยู่โซนไหนนะพี่
โอเทโพครับ
อ๋อวังเทโพ
แม่น้ำ ครับ
วังเทโพไปทางไหนพี่
บางหวายยังมีโอ้ย
เนี่ยผมจิกเนี่ย
อ๋อแถววังจิกเนี่ย
ครับ
เคยได้ยินชื่ออยู่ผมเคยไปแต่ผมลืมทางไปแล้ว
หรือบ้านเจ็บมันไม่เท่าไร
อ๋ออีกออกแล้วเหรอ
สร้าง วัดใหม่นะวัดที่เขาสร้าง
วัดบ้านใหม่วัดนั่นแหละอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ไปสั่งมันมิดมัน
อืม อ๋อ อ่ะรอช่างฟุกแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะติดให้ดูนะครับ
เปิดน้ำมันเนี่ย
เมื่อกี้มันกึกกึกอย่างเงี้ยพวก ไป ปั๊มขึ้นล้อแล้วไป พอ เสียงปั๊มมันยังฝืด เอาพวกถอดไหม นะถ้าถอดปั๊มมาดูใหม่นะครับเพราะว่าปั๊มมันยังฝืดๆนะครับมันยังเดินเบาไม่อยู่ เดี๋ยวตัวใหม่มาลอง โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวใหม่มาลองสับเปลี่ยนดูนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกปั๊มลูกที่2ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ติดแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้าใช้ไปสักพักนึงนะครับเพราะว่าลูกปั๊มมันยังตึงๆอยู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะเบาเองนะครับ เดี๋ยวพวก เรากำลังให้ดูหน่อย เล็งหน่อยเล็งหน่อย แป๊บ ค่อยๆเลี้ยงนี่ค่อยๆเลี้ยงนี่ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อย เบาเบา ถือว่าสู้ดีนะครับ เราค่อยๆดันดันดันอย่างเดียวพอค่อยๆให้มันโหลดนิดๆอ่ะ นี่มาแล้วเสียงหอบนะครับโอ้โหมันอาจจะเป็นเอาตายเลย ไอ้น้องเดี๋ยวทำให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูเองนะครับ เดี๋ยวดู นะครับถ้าเกิดว่ารถมันไปแบบ รอบไม่ค่อยได้ไม่ไปเหมือนคล้ายๆเหมือนไปไม่ได้รอบนะครับมันก็จะออกปกตินะครับ นะครับ ลองดูรอบต่ำๆนิดหน่อยนึง พอ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เบาได้ปกตินะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาเอาไป run-in ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมารอดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวปั๊มนี่ผม เดี๋ยวดับก่อน เดี๋ยวปั๊มนี่ผมจะใช้เดิมๆเลยนะครับคือจะไม่คายออกนะครับก็เดี๋ยวมันจะควันเยอะเกินไปนะครับ ก็หัวฉีด 7.5 นะครับเอ้ย 7.8 ลูกปั๊ม 7.8 หัวฉีดแต่งนะครับ4รูนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองดูนะครับถ้า มันเป็นยังไงก็โทรบอกมานะพี่ <laughs> อ้าวโอเคนะครับถ้าเกิดใครนะครับอยากจะ up step เครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนแบบไหนอย่างไรหรืออยากได้แบบนี้นะครับก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ